อร่อยอร่อยเนาะอร่อยดูดูนะคะนำ้แข็งใสนะคะ หวานใจนะคะร้านขวัญใจนะคะ อยู่ที่คิงส์ตันค่ะ ยิ้มหวานๆค่ะยิ้มหวานๆนะคะโบกมือค่ะยิ้มหวานๆจ้า หันหน้ามานะคะ หันหน้ามานะคะ หันหน้ามาหน่อยจ้า ตาสายตาก็ต้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ รักก็ไม่รักเอ้าลงก็ไม่ลง
ดารัต พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุก A young and free adjective of real fair in joyful strength Australia.
Thrilled to be your host for this occasion. Together, acknowledge their profound connection to his land.
This morning to the Songkran Thai Festival.
As a token of our appreciation, we have prepared a small souvenir for you. Allow me to invite Miz Butskorn Prommanot, the Director of Tourism Authority of Thailand, to present it to you.
Kun Vimalin Beatty, uh, upcoming honorary consul for the Kingdom of Thailand in Tasmania. I would like to thank Thai Association of Tasmania for giving me this opportunity to welcome you to
Of the Kingdom of Thailand in Tasmania, Miz Mimalin Beatty.
บะหมี่หมูแดงนะคะ วันนี้มากินผัดไทยนะคะ อุดหนุนนะคะรายได้ทั้งหมดเข้าวัดนะคะ อันนี้แม่น้องลูกนะคะ แล้วก็อันนี้สุดสวยแดงนะคะ มาช่วยซุ้มผัดไทยนะคะ น้องแคทนะคะสุดสวยแคทนะคะซุ้มนวดค่ะ มาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องแล้วนะครับสุดหล่อนะครับ <laughs> น้องตั้มนะคะ ผัดผัด แล้วก็ผัดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มือโปรมาเลยนะคะ เนี่ย ควันขึ้นขุงเลยนะคะ ดูนะคะ เชฟไม่เชฟไปดูเอานะคะเนี่ย ผัดเลยนะคะ ดูนะคะ กระทะ กระทะเหล็กป่ะตั้ม กระทะพัง ไม่ใช่กระทะเหล็กใช่ไหม กระทะพังใช่ไหมอ่าฮะ อันนี้น้องอะตอมจะผัดอะไรครับ ผัดมะม่วงหิมพานต์นะครับ มือโปรมาเองเลยนะคะ ดูนะคะ ฝีมือล้วนๆเลยนะคะอันนี้ค่ะ มันจะ น้องเขากำลังจะผัดนะคะ ข้าวผัดนะคะ โอ้โห ควันขึ้นเลยเนาะความหอมกรุ่น อร่อยอร่อยเบื้องหลังการถ่ายทำทำข้าวผัดโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย โอเค thank you
ฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็น
นี่นะคะ เป็นแม่งานงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ทุกคนเนาะ
ทุกคนแหละช่วยกันนะ แต่ว่าเต็มใจเต็มที่เลยค่ะ ขอให้งานของเรานะคะ ออกมาที่แบบว่าคือมีคนมาทานนะคะ แล้ว happy กับงานเรานะคะ แล้วเราก็ปลื้มไปด้วย แล้วก็ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆนะคะ วันนี้อากาศจะไม่ค่อยดีตั้งแต่แรก แต่ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายคุณพิมมี่ด้วยนะคุณแกรี่มาจากลอนเซสตันและทุกคนที่มาช่วย
จ้า
volunteer วันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะแล้วมีโอกาสเจอกันสวัสดี
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ดี ยิ้มหวานนะคะ น้องโน้ตอีกแล้วนะคะขาประจำนะคะ งานไหนงานนั้นเนาะ งานไทยของเราเนาะน้องโน้ตกินอะไรยัง
ค่ะ กินแล้วค่ะ อันนี้รอบสอง
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่ตามเพราะพี่สั่งไว้รอบเลยเนี่ยพอกลับบ้านอย่างเดียว
กินก่อน
ใช่ใช่โอเค ขอบคุณค่ะโน้ตจ้าจ้าบ๊ายบายค่ะ สมายลิง อากาศดีดีเนาะ เย็นไหมคะ เย็นเนาะ สาวสวยนะคะ ของงานเราพรีเซนเตอร์งานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ thank you นะคะ อร่อยไหมคะอ๋อ
อร่อยแน่นอนนะคะร้านนี้
อร่อยอร่อยเนาะดูดูนะคะ น้ำแข็งใสนะคะ หวานใจนะคะ ร้านขวัญใจนะคะ อยู่ที่
ใช่สั้นค่ะ
คิงตันนะคะ มามาร่วมงานด้วยกันเนาะจ้านะคะ อร่อยอร่อย เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะคนอื่นเหนื่อยกว่าเยอะ
ใช่ไหมโอเค
ให้คนมาเยอะๆมา enjoy
เนาะโอเคค่ะน้องเบสนะคะกงสุลไทยใน เกาะทัสมาเนียนะคะ หวานค่ะ พี่รักนะคะ น้องนะคะ สุมาลีนะคะ อร่อยไหมอร่อยไหมพี่รัก อร่อยส้มตำผัดไทยอร่อยไหม อร่อยเนาะโอเค
And enjoy.
thank you อนุโมทนาบุญด้วยกันนะพี่ดีเนาะ
ใช่นะคะวันนี้นะคะงานไทย Festival นะคะหรือสงกรานต์นะคะเราจัดล่วงหน้าก่อนเลยนะคะเพราะว่า tasmania เป็นอะไรที่อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็คือจะเริ่มหนาว แต่ช่วงนี้ดีค่ะกำลังจะมาเรื่อยๆนะคะแบบว่าเออฝนโปรยๆถือว่าเป็นน้ำมนต์นะจ๊ะเนอะนะพิมพ์นะโอเค
นะใช่ใช่ค่ะ รายได้ทั้งหมดเราหลังหักค่าใช้จ่ายเอาเงินเข้าวัดเนาะค่ะพี่
ใช่เรายังมีขาดที่ศาลานะคะที่เราทำสวยแล้ว แต่ว่าเราต้องหาเงินไปจ่ายเขานะคะ เพราะว่าเรายังติดเขาไว้อยู่ แต่ว่าเราสู้ค่ะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราสู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ วัดเป็นของคนไทยทุกคนนะคะ ของคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดกันขึ้นมานะคะ พระก็จะได้มีที่ปฏิบัติธรรมนะคะ และพวกเราก็ได้ไป นั่งปฏิบัติธรรมนะคะ นั่งอะไรนะสมาธิ แล้วก็วันสำคัญวันวันพวกวันพิเศษของทางศาสนา เราก็ได้จัด แล้วก็มีพิธีเวียนเทียนไปเร็วๆนี้นะคะ วันมาวันมาฆบูชา นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ว่าเราเห็นแล้ว เรามีความสุขแล้วก็เราปลื้มปิติไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่พิมมี่และคนไทยทุกคนมา
ค่ะ
และก็คนต่างชาติ local ด้วย
เนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ อี พี สอง อี พีสาม
ใช่ใช่ใช่เนาะโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
อี พีสี่ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ